ข้าวปลาหมึก นี่นะครับเป็นร้านอาหารเปิดใหม่ อยู่บ้านผมเลยครับนี่ร้านลุงกับป้ามา ขายกับข้าวนะครับอยู่บ้านเราสูงนะฮะทางระหว่างอาคะ หนองกมเงินผู้ใดอยู่ละแวกใกล้ๆนะครับผมนะที่ได้เบิ่งคลิปที่ชมคลิปนี้นะครับผมก็ฝากมาอุดหนุนมานั่งกินมานั่ง เอาบรรยากาศรับลมเย็นๆนะครับเนาะร้านเพิ่นก็เย็นดีมีหม่องนั่งพุ่นนะ โอ้คนตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนเช้านะครับเปิดจังโมงก่อนป้าลุง เปิดเจ็ดโมงทุ่มหนึ่งเนาะอาหารมีครบหมดเนาะเดี๋ยวผมสิพายางไปเบิ่ง รายการอาหารเนาะครับเนาะ นี่นะครับเพิ่นก็มา ขายอยู่บ้านนะครับผมเนาะ รายการอาหารครับผม ราคากับบ่แพงนะครับราคากับ อันบ้านเนาะครับผมซื้อกินได้ ราคาบ่แพงนะครับอันนี้ก็เป็นผัดปลาหมึกนะครับนี่ โอ้ปลาหมึก นะครับผมโอ้ปลาหมึกนะมื้อนี้สิพากิน ผัดกะเพราหมูสำหรับผมนี่สั่งไปแล้วเนาะอันนี้ก็ สั่งไปฝากข้าเจ้านะครับเนาะ กะเพราปลาหมึกก็มีนะครับลาบก้อย ก็มีโอ้นี่ครับผม <coughs> ผู้ใดอยู่ ใกล้ๆนะครับหรือผู้ใดขับรถ เดินทางผ่านเส้นนี้ก็แวะเขามานั่งกินรับลมเย็นๆกับอาหารแซ่บๆอร่อยๆได้เลยครับผมนี่เส้นนี้ นี่ครับ นี่ครับผัดกะเพราหมูก็มีกะเพราไก่โอ้กะเพราไก่ส่วนใหญ่สิบ่ค่อยกินบ้านเฮา หมูเนื้อปลาหมึกนะฮะของทะเลมีหมดครับผมลาบก้อย ซอยจุก็มี นี่โอ้นี่ครับอันนี้สำหรับใส่กล่องนะฮะหรือผู้ใดสนใจอยากสิสั่ง อยากสิสั่งเป็นกล่องนะครับผมนำไปเฮ็ดบุญทำบุญเนาะไปให้ผู้นั้นผู้นี้นะฮะหรือเป็นงาน อิหยังก็ได้นะครับกล่องละจักบาทก็ สามสิบบาทครับผมพ่อค้าเพิ่นว่าสามสิบบาทครับนี่เพิ่นก็เฮ็ด นะครับผมอันนี้ก็สามสิบนะบ่แพงนะฮะกล่องละสามสิบกินกับร้านก็สามสิบนะครับผมเนาะ นี่ครับผม รายการอาหารก็ประมาณนั้นเนาะครับเนาะอันนี้ก็ บรรยากาศโต๊ะนั่งเนาะครับผมนะครับอันนี้ก็คือ เป็นบรรยากาศ ร้านของเพิ่นเนาะครับผมก็ตั้งอยู่ล้ม เส้นทางที่สิไปบ้านคำบุอุง เส้นนั้น เส้นนั้นไปคำบุอุง นี่ก็ไปบ้านนะคะเนาะครับผมนี่ เอาเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะครับเนาะ อันนี้กะเพราหมูบ่เนี่ย โอ้เป็นแต่แซ่บครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันบ้านเราสูง ร้านอาหารเปิดไหมครับผม กุ๊กโรงแรมนะครับเป็นพ่อครัวกุ๊กโรงแรมมาตรฐานครับผมผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็มาซีมเบิงบ่ได้คุยเลยครับผมเนาะ มาตรงมาซีมเบิงนะครับผม โอ้เบิงครับผม เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศหม่องนั่งกินครับเปิดที่ หม่องนั่งกินกัน สบายสบายรับลมเย็นใจห่มใหม่เนาะครับเนาะ หม่องหันกันมีนะครับเนาะเตียงนั่งมักเตียง อ่าครับผมเอาล่ะบัดนี้ผมสิพามาซิมเบิ่ง กับข้าวหน้าตาครับ โอ้เบิ่งครับผม หน้าตาเนาะโอ้เป็นตาแซ่บอยู่นี่สามสิบบาทเนาะครับอยู่ ในเมืองก็ประมาณสี่สิบบาทห้าสิบบาทเนาะพี่น้องไอ้นี่อยู่บ้านเฮาครับผมเป็น ราคาบ้านๆบ่แพง ซื้อกินได้สบายสบายเนาะจานละสามสิบบาท มีก๋วยเตี๋ยวขายพร้อมนะครับผมร้านเพิ่นก็มีก๋วยเตี๋ยวขายพร้อม นี่ครับผม เตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะครับผมมีหมดครับผมตามสั่งเอาง่ายๆซะพี่น้องเนาะผู้ใดมากอะผ่านมากก็แวะเลยครับผมปากทางบ้านเราสูงเส้นระหว่างบ้านอาคะคำบุอุง แวะมาอุดหนุนนี่เด้อครับผมเนี่ยโอ้ร้านมันเฮ็ดกับข้าวแซ่บกุ๊ก เชฟ เป็นระดับโรงแรมเลยครับเคยเฮ็ดอยู่พูนนี่ระยองเมืองมาก่อนเนาะครับผมเนาะ ที่นี่เพิ่นขึ้นมา อยู่บ้านอยู่ซองย้อนโลกย้อนไพ่เนาะครับผมวันนี้นี่ก็สิพากินให้เบิ่งนะครับบาทที่นี่ได้นี่นี่คือ ผัดกะเพราหมูนะครับผมแล้วก็ที่ผมถ่ายคลิปให้เบิ่งก้อนหน้านั่นก็เป็นกะเพราบะหมึกนะครับผมเนาะ อันที่นี่ก็ เห็นหน้าตาแล้วเห็นวิธีที่ทำแล้วเห็นร้านแล้วเห็นเส้นทางหูพิกัดแล้วเดี๋ยวสิกินให้เบิ่งครับผม นี่ครับผมหน้าตาบางหันผมก็พาไปเบิ่งแล้วเนาะครับวิธีการเฮ็ดเนาะครับผมแล้วก็ เอ่อ เพิ่น เปิดร้านมากับบ่ทันได้โดนครับผมเพิ่งขึ้นมาเปิดเนาะครับผู้ใดผ่านก็มา แวะอุดหนุนได้นะครับผมฝีมือก็ระดับโรงแรมเนาะครับนั่นน่ะเมนูอาหารตามที่ผมทายให้เบิ่งราคาก็ตามนั้นเลยเนาะครับผมมา บ่เว้าดูพี่น้อง แซ่บๆกินนำกันหน้าตา อืม ผัดกะเพราหมูแซ่บ อืม แซ่บครับผม อืม ปกตินี่ ผมจะกินข้าวบ่ค่อยได้หลายพี่น้อง ผมคิดว่านี่ผมกินหมดนี่แซ่บ อืม ลองมาเบิ่งครับผม ผู้ใดเบิ่งติดตาม ช่องของผมคลิปของผมจนฮอดคลิปนี้นะครับเนาะ ขันมักขันชอบกันติดใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนำมากินเบิ่งนะครับผมร้าน บ้านๆนะครับผมแต่ว่าฝีมือบ่ธรรมดาเอา กิน อืม อืม สามสิบบาทว่ามันห้าสิบบาทพี่น้องหลายครับบอกเลยครับ ผู้อยากกินลาบก็มี อืม บรรยากาศนะครับผมดีเย็นลม ช่วยไปช่วยมานะครับผมโอ้เย็น ช่วงลงชั่วโลกปลอดร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาไม่มาใส่
ไปเฮ็ดงาน
ที่นี่ตก
ว่าตำรวจก็จะทำไง
จับมึง
อืมครับผมเนาะเออกินลูกค้าเป็นกับเขามาเรื่อยเนาะ
อันย้ายเว้นไม่ยอมมานี่บ่ เอาไปจังไง
อืม ลูกค้าเป็นมานั่งกินอยู่ร้าน ได้เสียงดังนะจังน้อยต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเนาะรถขับเขาขับออกเสียงเพิ่นคุยกัน อืม ปกติสิเป็นคนกินข้าวบ่หลายกินข้าว บ่คำใหญ่แบบนี้เนาะบัดนี้ รู้สึกว่ามันแซ่บนะพี่น้อง
นี่ไปเลยนี่หวังมัน เก็บเด็กบ่
สำหรับคลิปนี้นะครับ
ตั้งย่างบ่อยู่
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมติดตามเบิ่งฮอดคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมนะ
ไอ้ตีเตียงตัวที่เราเหมือนตีไอ้พวกนี้
ใช้ไปหลายๆครับ แล้วก็ร้านอาหารร้านนี้นะครับเพิ่น
ไม่ไหวมากอะ
ก็ มาเปิดอยู่บ้านเราสูงนะครับผมอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
ไปเฮ็ดงานอยู่ข้างนอกกันก็
เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บเพิ่นเฮ็ดเป็นหมดทุกอย่างครับผมหันบ่เชื่อก็ลองมาเบิ่งนะครับผมเนาะถ้าให้มาลองนะครับผมนะ
อยู่มองกันเอียง
ราคาก็คือ สามสิบบาท กินมื้อละสามจานก็ได้บ่ต้องเฮ็ดกินกับข้าวที่นั่นพี่น้อง
มาหาเอียงก่อน
อืม
ไปหาเอียงก่อนหาเฮ็ดหาเอียงก่อน
บรรยากาศก็ดีดี ข้างหลังกับย่ำแรงกับเล็กน้อยก็มาออกกำลังกายอยู่นี่แหละ เตะตะกร้อเตะฟุตบอล สนามบ้านเราสูงสเตเดียม
ฮะ บัวแล้วมาเขาก็มามาเฮ็ดบางสวย
เสา เสาประตูขึ้นสนิม
มาเฮ็ดหม่องเขาเรียกว่า
หักเมื่อละ สนามฟุตบอลเราสูงสเตเดียม
เออเอออยู่มองกันเขาเจ้าเฮ็ด
ครับพี่น้องครับนะ
เฮ็ดหยังก็ว่า ว่าอยู่กลางทงอยู่เรื่องทงนะ
โอเคพี่ อยู่สิบ่
เอออยู่หม่องกล้วยตัวใหญ่เนาะ เรื่องเรื่องเพิ่น
อย่าลืมนะครับ ฝากช่องบอมนะครับกับช่องของผมนะครับสุธีเฮฮาพากินพาเที่ยวนะครับผม ฝากกดจึ๊กๆให้เจ้าบาทเนี่ยมันจะอยู่ปุ่มติดตามมันจะอยู่ ฝั่งขวามือข้างล่างสีตัวหนังสือสีแดงๆนะครับที่เขียนว่าติดตามกดจึ๊กเดียวนะครับผมแล้วก็พ่อนะครับผม เขามีลูกกระดิ่งขึ้นมาจังกดกระดิ่งอีกทีนึงนะครับผมนั่นแหละก็คือการเป็นการให้กำลังใจนะครับในการเฮ็ดคลิป เฮ็ดงานของผมแล้วนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับ <coughs> กินไปยาวๆครับผม วัตถุดิบทุกอย่างนะครับสดหมดนะครับตามที่ผมกินมายำมาเนี่ยคือสดหมดบ่มีกินบ่มีหยัง เป๊ะ พี่น้อง ยอด
น้องเรา
เมื่ออาชีพ อืม
อยู่ก็นอนอยู่ เฮียนนั่น เฮียนนั่น
แล้วก็
โอ้ นี่ที่อะไร
แมงวัน อยู่ใส่กันนี้บ่พ้นแมงวันน้องพี่น้อง ข้าวหมูนี่แหละครับกับข้าวหมูแล้วบัดนี้กับข้าวปลาหมึกกันนั่นแหละ ที่ทายให้เบิ่งคลิปก่อนนะนี่ สั่งได้
เอาลงมา เอาลงมา เอาไปเยอะไปด้วย
อืม
บ่หลาย
สามสิบบาท ทุกเมนู คุ้มครับ หลายๆพร้อม
นี่บ่ต้อง
หรือผู้ใดอยาก
เป็นเป็นนี่ดีว่ะไปสอดอนามัย
สั่งใส่กล่องให้ไปเป็นการเป็นงาน
ลุมบ่หลายคือยังเป็นเลย
ก็ได้ เดี๋ยวเบอร์โทรสิขึ้นให้ <coughs> เบอร์โทรเดี๋ยวสิขึ้นให้น้ำคลิปนะครับผม
แล้วก็เลื่อยล้านมันไป
ติดต่อตรงได้ครับผม
เขาได้ที่นี่เลยน้องแท้เราก็เรียนกัน
อืม อืม
ด้านแดงจะ
บ่ต้องไปสอดโรงเรียน เลี้ยวไปหันแหม่เลี้ยวไปมัน ลาดยางนี่ล่ะ
มันมันไปสอง
เออ บ่ต้องตรงไปเขาบ่ต้องเขาวางแค่ ไปหอดหนองยังไงก็เลี้ยว
ขออนุญาตกินน้ำพี่น้อง
เที่ยวนี่ของนั่นมันใหญ่
เออล่ะเป็นลาดยางเลย
ทำได้ เที่ยวนี่หน้าเที่ยวนี่
อืม
เจ้าก็เที่ยวไปคนเดียว
โอ้
มันจะเป็นที่มันจะเป็นที่
ได้ได้หลายครับ
โอ้ยมันเลยมาหอดเรื่องแบบ
ปกติกินบ่หมดเด่น ปกติบ่กินหลายแบบนี้ อืมแสงบ่ได้ มืด พี่น้อง
ไอ้ เด็กหน่อย
อืม
มันเรื่อง
กินเรื่องเราก็
กินเป็นไม่ได้
อืม เนี่ยกินเรื่องเรา
ลองเบิ่งครับผมมาลองเบิ่งเพื่ออยากเปลี่ยนบรรยากาศร้านอาหารบ้านเราสูง
ยาไปบ้านเดียว บ่เห็นตัวนี้
มีร้านเดียวครับ <coughs> ปากทางเขา ป้ายเพิ่นสิขึ้นเบอร์เกิ้งเลยแหละครับ เขามาจอดหุ่มจวดจวดเลยรถ จอดได้รถเทรลเลอร์
มันมีมันมีผมมี
อืม
เราอยู่เราเกียน
ปกติ สองสามค่ำผมก็สิอิ่มแล้วล่ะกินข้าวแต่ว่านี่โอ้ ทางเทียแลนไปไกลๆยังกลับมากินข้าวบ้านเจ้าของอยู่พี่น้อง อืม ลองมาเบิ่งบ่เสีย ฝากไว้ให้คิด อืม น่า เกี่ยงไปเลย เจ้า เจอ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมก็สำหรับช่องผมใครผู้ใดสิเบิ่งมาฮอด คลิปนี้นะครับผู้ใดสิเบิ่งมาฮอดคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะฮะ
ที่ร้าน
เป็นการมารีวิวร้านอาหารเปิดใหม่อยู่บ้านเราสูงนะครับอาหารตามสั่ง
ทุกมื้อนี่เป็นผู้ที่อยากเป็น
ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับผม <coughs> ก็คืออย่างที่ผมรีวิวเอิ่นท้ายเบิ่งมันช่วงต้นคลิปนะครับเนาะนะครับแต่อยากเห็น ร้านดีๆอยากมานั่งกินอยากมานั่งชิมเอาบรรยากาศนะครับผมก็มาได้ครับบ้านเราสูงเนาะครับผมเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างหลายนะครับฝากอย่างเดียวครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
ที่ร้าน
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
เรียนที่ไหนสมุน
เมื่อจัด
เรียนไหนสมุน
อีมานะ อืม
แม่ลูกกัน
มึงจะนัดบ่นี่